ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเราสองคนอีกแล้วกับ Get Away วัยรุ่นหนีเที่ยว
Getaway วัยรุ่นนี้
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิกันอีกแล้วจ้ะ ก็เรียกว่าตามคลิปเลยวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลหน้าหนาวกันนะคะ นั่นก็คือที่กระบี่นั่นเองค่ะ
กระบี่ กระบี่กระบี่
ก็หลายรอบแล้วนะกระบี่อะ
โอ้ยสี่แล้วมั้ง
หลายรอบมากๆแล้วนะคะ ที่เราไปนะคะ แต่ก็นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าเราจะพาไปที่ไหนอะไรยังไงนะคะแต่แอบบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าทริปนี้มีหลาย
ใช่
episode มากๆใช่
ใช่หลาย EP ต้องรอตามดูนะ
ใช่ ยังไงเดี๋ยวเราไปรอตามดูแล้วกัน เอา EP นี้ให้มันรอดก่อนดีกว่านะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมบินช่วงนี้ อย่าลืมเตรียมเอกสารการฉีดวัคซีนเนาะ
ใช่ใช่เอกสารการฉีดวัคซีนอย่างเดียวเลย
แค่นั้น
อ่าสบายมาก
โอเค โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นค่ะบาย
โอเคบาย
อะไรนะคะพี่
Meanwhile, in our universe.
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่กระบี่กันแล้วจ้า นี่คือกระบี่จริงๆนะทุกคน กระบี่มีแบบนี้ด้วยนะ กระบี่ไม่ได้มีดีที่ทะเลอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ wareerak Hot Spring and Wellness ค่ะทุกคน และที่นี่นะคะ วิลล่าของเราเนี่ยชื่อว่าวิลล่ามโนราจ้ะ สวยไหม คือจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่พักธรรมชาติที่แบบธรรมชาติธรรมชาติอ่ะ คือฉันไม่รู้ว่าอยู่ทะเลอ่ะ ถ้าไม่บอกว่ามากระบี่ก็คือนึกว่าขึ้นเขาอ่ะ ไปเราตามมาดูกันดีกว่า นี่เป็นวิลล่านะคะเพื่อนๆ ดูดิ ด้านนอกก็คือจะมี โต๊ะทานอาหารเนาะ โต๊ะทานอาหารเย็นให้นะคะ เกิดบางคนที่แบบว่ามากันหลายๆคนอย่างเงี้ย เราสามารถมาทำอาหารกินกันได้ เพราะว่านี่เขามีซิงค์ให้ มีอุปกรณ์ในการทำอาหารให้นะคะ แล้วก็นั่งทาน ตรงนี้ก็จะเป็น daybed นะคะ นี่ซ้ายมือแน่นอนค่ะ Get Away มาทุกทริปจะต้องมี bathtub ค่ะ และอันนี้ไม่ใช่ bathtub ธรรมดานะคะ อันนี้คือจากุซซี่วิวสวนค่ะทุกคนค่ะ ดูสิ นี่คือวิวสวนนะแม่ สวยมากๆ เดี๋ยวเรานำภาพสวยๆมาให้ดูแน่นอนตอนเราแชร์นะคะ ตามเข้ามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ โอ้โห คุณตากล้องคะเขาตกแต่งห้องนอนแบบไหนคะ ธรรมชาติมาก
ธรรมชาติใช่ครับ
ดูอบอุ่นมากๆ และอันนี้นะคะก็คือห้องนอนนะคะ ที่ wareerak Hot Spring and Wellness นั่นเองเพื่อนๆ ขอทดลองกันเลยนะ โอ้ โอ๊ย สบายมาก ดีมาก เนี่ยนุ่มมากเตียงนุ่มมาก แล้วก็ขวามือก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตู้เย็นเอ่ยใดๆเอ่ยโต๊ะเครื่องแป้งเอ่ย คือเนี่ยใช้จริงนะ มันก็เลยดูเรียวไงดูแบบเก็บไม่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุม coffee นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า อยากเห็นห้องน้ำอย่างว่าห้องน้ำเป็นยังไง ตามมาจ้ะ นี่เลย เดินเข้ามาตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องน้ำก็คืออาบกันได้แบบว่าทั้งตระกูลนะคะ ตระกูลมี10คนก็อาบได้นะคะ คือใหญ่มาก ดู พร้อมกับกระจกบานใหญ่จ้ะ ดูดิ กระจกก็บานใหญ่ แล้วตรงนี้ก็เป็นกระจกด้วยนะคะ ตรงนี้คือมันไม่ได้เป็นที่อาบน้ำ outdoor อะไรนะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาจะเหมือนแบบว่าทำให้มันดูสวยแค่นั้นเอง เราสามารถออกไปถ่ายรูปได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น rain shower นะจ๊ะ สวยนะ ดูดีจริงๆ
อืม
ตามออกมาคุยกันข้างนอกดีกว่า ฮันน่ะ สวยใช่ไหมเพื่อนๆ ดูสิ คือจะบอกเลยนะว่า มุมถ่ายรูปเยอะมาก นี่ไม่รู้ว่าเอามา10ชุดจะพอหรือเปล่า คือหลักๆอะเมื่อกี้เราพาเข้าไปดูในวิลล่ากันมาแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมที่ wareerak ที่นี่นะว่าเขามีอะไรบ้าง เขามีอะไรบ้างคะคุณตากล้อง คุณคิดว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนอกจากที่พัก
อ่า โยคะ
ใช่ค่ะที่นี่มีโยคะด้วยนะคะเพื่อนๆ
อืม
เดี๋ยวเราจะพาไปทำกันแน่นอน และที่สำคัญนะมีการแช่น้ำร้อนด้วยนะคะ
ใช่
เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาตินะ แช่น้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็น แล้วก็สามารถที่จะทำโยคะที่ริมน้ำได้อีกด้วย
อืม
รวมถึงอาหารนะจะบอกว่าเด็ดมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินกัน เขาบอกว่าที่เนี่ยมีอาหารขึ้นชื่อของที่พักที่เนี่ยคืออะไรคุณรู้ไหม
ข้าวยำ
ใช่ค่ะ คือข้าวยำชื่อดังมากๆ เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็อย่าลืมใครที่สนใจอยากจะมาพักที่นี่บอกเลยตอนนี้คือจัดโปรเต็มมาก จัดโปรดีมากๆ ใครที่แบบเป็นคู่รักอยากจะมาสวีทกันบอกเลยแนะนำที่นี่ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ใน Get Away วัยรุ่นหนีเที่ยวนะคะ หรือว่าสามารถดูโปรโมชั่นต่างๆของโรงแรมเนี่ยได้ที่เพจโรงแรมเลยเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ ตรงนี้ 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 อ่ะสงสารคนตัดต่อ
ให้เยอะเกิน
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราพาไปดูกิจกรรมต่างๆของที่นี่กันต่อค่ะ ไปเลย นี่ อันนี้คืออาหารขึ้นชื่อของที่ wareerak นะคะ
ใช่
อันนี้คือเรียกว่าอะไรคะ
ข้าวยำครับผม
ข้าวยำค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ใช่ มีกระเทียมเจียว
หน่ออัญชัน
ดอกอัญชันถั่วงอกแล้วก็
ถั่วงอก อันนี้น่าทานมากเลย ไหนลองสิคะ
มันน่าจะเป็นตำไทย
คุณลองสิคะ เร็วๆค่ะดิฉันหิวแล้วคุณลองเลยค่ะ
ข้าวยำครับผม ที่ได้ที่ได้จริง
ลองค่ะ
อืม
น่าทานมาก
อืม
จริงปะ
อืม
อย่างนี้ปะ
อร่อยว่ะ อร่อย
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปกันที่ Hot Stone Spa ค่ะ สปาหินร้อนนะคะ ก็เดี๋ยวตามมาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศการแช่สปาเป็นยังไง ตามมา
ไปไป ครับ
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ข้างในนี้นะคะก็จะเป็นการทำสปาน้ำร้อนน้ำอุ่นแล้วก็น้ำเย็นนะคะเพื่อนๆตามมาดูกันเลยจ้า จริงๆวันนี้วันที่เรามาฝนตกเราก็เลยมาทำช่วงเย็นนะคะ นี่จะมีหลายบ่อมากๆนะคะ ว้าว สวยมากดูเลย นี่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 
โอ้โห ไอขึ้นเลยอ่ะ
สวยมาก แล้วก็ชุดอันนี้นะคะ
ใช่
ทางรีสอร์ทเนี่ยเขาก็มีให้ด้วยให้เพื่อนๆมาแชร์กันอ่ะโอเค เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่า เรามาที่นี่เรามีคอนเทนต์กับรูปตรงนี้ยังไง รอดูจ้ะ
เลยไปดูเลย
ต่อไปนะคะเราจะพาไปทำสปากัน ซึ่งโปรแกรมที่เราจะทำเนี่ยเรียกว่า Midnight Spa
ใช่
ซึ่งเป็นการทำตอนกลางคืนนะคะ Midnight Spa เนี่ยเขาจะทำตอนกลางคืน แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยที่เรามาในฝนมันตกเขาก็เลยถูกย้ายมาทำตอนกลางวันได้ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจมาพักที่นี่นะคะ
อืม
ที่ Wareerak Hot Spring and Wellness เนี่ยก็สามารถแจ้งได้นะว่าอุ้ยอยากทำแบบนี้อ่ะ
ใช่
เพราะว่ารายละเอียดการทำเนี่ยดีมากๆนะคะ ก็คือจะเป็นการนวดเท้านะคะล้างเท้านวดขาโดยใช้น้ำมันอโรมาซึ่งจะทำที่ห้องพักเลย ก็คือเขาจะมีพี่ๆพนักงานมาทำให้เลย
ใช่มาทำเลย
คือสบายมากๆที่สำคัญตลอดการทำเนี่ยทั้งเราแล้วก็พี่พนักงานเนี่ยใส่แมสด้วย
ใช่
ก็คือปลอดภัยหายห่วงนะคะ เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่านวดแล้วมันสบายแค่ไหนบรรยากาศการทำเป็นยังไง ไปดูเลยจ้า
ใช่ไปดูเลย
และสำหรับกิจกรรมต่อไปที่เราจะพาเพื่อนๆไปทำนะคะ นั่นก็คือการทำสปากินรีเริงร่าจ้ะใช้เวลาทำทั้งหมดเนี่ย3ชั่วโมง รายละเอียดในการทำนะคะเอางี้ดีกว่าขั้นตอนในการทำอ่ะเริ่มแรกเลยคือเขาจะให้เราทำสครับผิวกันก่อนเลยที่ริมบ่อนะคะ
อืม
หลังจากนั้นพอเราสครับผิวเสร็จแล้ว ผิวจะรู้สึกนุ่มขึ้นมานะจริงๆ
ใช่
ผิวนุ่มขึ้นมาเสร็จแล้วเขาจะให้เราลงไปแช่ในบ่อ ก็จะมีทั้งหมด3บ่อนะคะ มีบ่อน้ำร้อนน้ำอุ่นแล้วก็น้ำเย็นแช่บ่อละ
ใช่ 3 นาที
3นาทีวนไปทั้งหมดอ่ะบ่อละ3รอบ แล้วก็รอบละ3นาที
ใช่
เสร็จแล้วก็จะมีการขึ้นมาทำโยคะจ้ะ
อืม
ขึ้นมาทำโยคะริมบ่อด้วยนะคะเมื่อทำโยคะเสร็จก็ให้เรากลับลงไปแช่อีกนะคะบ่อละ3นาทีเหมือนเดิมแต่ทีนี้ให้แช่เหลือแค่2 รอบแล้ว
อืม สองรอบใช่สองรอบบ่อแค่บ่อน้ำร้อนกับน้ำเย็น
แช่ ใช่แช่แค่บ่อน้ำร้อนกับน้ำเย็นแล้วนะคะหลังจากเราทำโยคะริมบ่อเสร็จแล้วปุ๊บเมื่อเราแช่เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการนวดให้นวดประคบหัวไหล่บ่าหลังครบเลยมีการนำลูกประคบมาประคบให้ด้วย
อืม อืม ใช่ประคบร้อน
คือสบายมากบอกเลยเป็นการทำสปาที่รู้สึกผิวดีมากๆไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Midnight Spa ที่เราทำหรือสปากินนารีเริงร่าก็ดีมากจริงไหมคุณตากล้อง
ใช่ ดีทุกอย่าง
อืม
อืมดีทุกอย่างเลย
คือดีมากๆนะคะที่นี่ลืมบอกไปเลยว่ากิจกรรมสปากินรีเริงร่าเนี่ยเขาไม่ได้รวมอยู่ในแพ็กเกจเนาะ
ไม่รวมไม่รวม
ใครที่สนใจอยากจะทำนะคะก็ติดต่อทำได้เลยราคาไม่แพงคนละ 1,500 บาทจ้ะเธอ
ใช่ 1,500บาท
คิดไม่ถึงใช่ไหมว่าราคานี้
ให้เยอะมาก
ใช่ คือมันครบมากแล้วก็3ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วนานเกินไป เราก็บอกเขาได้ว่าเออขอแค่เท่านี้เท่านั้นนะไม่ทำตรงนี้ตรงนั้นคือแจ้งได้หมดเลยรายละเอียดนะคะ แต่สำหรับเนรู้สึกว่ามันคุ้มมากค่ะ เอาเป็นว่าใครสนใจที่จะทำสปาเนว่า wareerak Hot Spring and Wellness เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับในเรื่องของสปาขึ้นชื่อมากๆนะคะ
ใช่ใช่
ที่นี่ได้รับรางวัลการันตียอดเยี่ยมด้วยนะ คือดีมากจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองทำกันลองลอลิงอยากให้ทุกคนได้ลองทำกันดูนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูกิจกรรมต่างๆหลังจากจบคอร์สสปานี้ละกันว่าทางรีสอร์ทเนี่ยมีอะไรที่
อืม
ให้เราร่วมสนุกอีกบ้างนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันจ้ะ
ไป ไปดิ
จากเราทำสปาเสร็จนะคะเราก็มาทานอาหารกลางวันกันก็จะมีนี่เลยต้มยำกุ้งค่ะทีเด็ด กุ้งตัวโตมาก
ตัวตรง
ผัดหมูพริกหยวก แล้วก็ปีกไก่ทอดนะคะ
อืม
แล้วก็ผัดบวบกุ้งจ้ะทีเด็ดก็คือ น้ำมะพร้าวค่ะ ดื่มหลังทำสปาคือดีมากแม่